สวัสดีครับ วันนี้ Gaming Gears Thailand เรามี Pulsefire Haste 2 Core จาก HyperX
Gaming Gears Thailand.
สวัสดีครับ Gaming Gear Thailand วันนี้เรามีโอกาสได้จับเมาส์ Pulsefire Haste 2 Core ของ HyperX ด้านในก็มีกล่องกับเมาส์เลย ข้างในก็จะมีdongle 1ตัวใช้สำหรับการเชื่อมต่อแบบ 2.4 เป็น wireless แล้วก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแบบ Bluetooth ได้อีก 2 device รวมเป็น 3 device ทั้งหมดนะครับมีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา แล้วก็ลูกกลิ้ง แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันตรงกลาง แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันอีก 2 ปุ่มตรงด้านจับตรงนิ้วโป้งขวานะครับ แล้วตัวขนาดของเมาส์นะครับ ก็จะเป็นขนาดเรียกว่าขนาดกลางไปถึงใหญ่ มาถึงตัวผิวสัมผัสนะครับ เป็นแบบ coating ขาวจะเป็นขาวด้าน แล้วตัวปุ่มเนี่ยยังเป็นผิวสัมผัสแบบมันตามปกตินะครับ ทั้งสีขาวสีดำเลย เป็น coat ด้านหมดเลยทั้ง 2 ตัว ส่วนการใช้งานนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะลื่น โอเค ด้านในเป็นการใช้งานแบบแบตเตอรี่ 3A 1 ก้อนนะครับ ชั่วโมงการทำงานเคลมมาว่า 100 ชั่วโมง สำหรับการที่ใช้ระบบ 2.4 นะ แล้วระบบบลูทูธสามารถใช้งานได้ 200 ชั่วโมง มาดูกันที่ DPI นะครับ DPI ตัวนี้อยู่ที่ 12,000 DPI ในส่วนของแอปหลังบ้านนะครับ Ntunity เนี่ย จริง ๆ แล้วการเข้าไปเนี่ยไม่ยากเลย HyperX ทำได้ดีในเรื่องของ Quality of Life ก็คือปรับมาแล้ว มีแค่ 3 ฟังก์ชันเท่านั้น ก็คือมีตั้ง macro ปรับแต่ง DPI แล้วก็ปรับสีของเมาส์ ถือว่าเป็นอีก choice หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ทำได้ดีในเรื่องของการใช้งานจริงๆ ฟังก์ชันในราคานี้นะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในเว็บ HyperX หรือว่าสั่งซื้อใน Official Shop ของ HyperX ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็กด Subscribe ติดตามคลิปดีๆ สินค้าดีๆ Gaming IT จาก Gaming Gears Thailand
Gaming Gears Thailand.